ใครน่าจะมีความผิด มันถึงวันนี้ คิดว่า เอฟ ซี ก็คงจะรู้เรื่องพี่โน้ตเดี่ยว สิบสาม กับลุงแอด ในกรณีที่ด่าผู้ว่าสุพรรณกันแล้วนะครับ ประเด็นของพี่โน้ตนั้นนะครับก็มีผู้ร้องนะฮะที่เปิดตัวและโด่งดัง ระดับกระบี่มือหนึ่งของเมืองไทยเลยครับ ก็คือพี่ศรีหรือศรีสุวรรณจันยาครับ พี่โน้ตโพสต์ ตอบสังคมผ่านสื่อว่า กูสะดวกแบบนี้นะครับ ส่วนลุงแอดไม่มีนักร้องอาชีพครับ แต่ท่านผู้ว่าก็ได้ส่งตัวแทนไปแจ้งความ ในคดีอาญาเรียบร้อยแล้ว ลุงแอดออกมาขอโทษผ่านสื่อ พี่โน้ตจัดทอล์กโชว์เป็นอาชีพเลี้ยงตัวเองจัดแต่ละครั้งก็เฉลี่ยมีรายได้ไม่น้อยกว่าสิบล้านครับ ก็เรียกว่ามีอาชีพ พูดเลี้ยงชีพตัวเองครับพี่โน้ตจัดทอล์กโชว์มาแล้วร่วมยี่สิบเจ็ดปี จัดบ้างเว้นบ้าง รับทรัพย์แฟนๆมาแล้วก็สิบสองครั้งนะครับ มี เอฟ ซี ติดตามเรียกว่ามหาศาลครับแล้วก็ถ้าดู เดี่ยวสิบสามจะเห็นว่าคนเป็นหมื่นทีเดียวครับ อันนั้นคือรอบเดียวนะฮะ เอฟ ซี ก็หนุกหนานครับไม่มีอะไร แต่พอเป็นเดี่ยวสิบสาม ซึ่งโชว์ตั้งแต่เดือนเมษายนนู่นแหละครับ ก็หลายเดือนมาแล้ว ตอนนั้นเนี่ยนะฮะก็ ไม่มีการเผยแพร่ ต่อสาธารณชนก็ทำให้ เรื่องไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนกระทั่งเมื่อ Netflix นำมาเผยแพร่เมื่อต้นเดือนตุลาคมนี้เอง แล้วก็มีบรรดา เอฟ ซี นำมาเฉพาะไฮไลท์ที่ชอบแล้วก็คิดว่านะ น่าจะโดนใจประชาชนนะครับก็ ก็กลายเป็นเรื่องทันทีครับเพราะว่าข้อความที่ว่านั้นเป็นเรื่อง การทำงานของลุงตู่ถูกใจ เอฟ ซี ฝ่ายตรงข้ามครับ แต่ไม่ถูกใจ เอฟ ซี ฝ่ายลุงตู่เรื่องนี้ เอฟ ซี ลุงตู่รับไม่ได้ครับ เพราะเห็นว่าเป็นการไม่สมควรเป็นการใส่ร้ายเสียดสีหมิ่นประมาทแถมพี่ศรีสุวรรณเองก็ยังลากยาวไปถึงมาตราหนึ่งหนึ่งสองเลยครับซึ่งก็หนักเกินไปนิดนึง แล้วก็ออกข่าวว่าจะไปแจ้งความฟ้องร้องพี่โน้ต ในขณะที่ลุงตู่ก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกครับ ลุงป้อมซึ่งเป็นรองนายกก็ยังออกมาปรารภว่าเป็นเรื่องสนุกสนานเพื่อความบันเทิง แล้วก็ไม่ติดใจอะไร เรื่องนี้ก็จึงซาลงระยะหนึ่ง แต่ก็ไม่ยุติครับ เหตุก็เกิดขึ้นมาเมื่อพี่ศรีนะฮะ นำเรื่องนี้ไปร้องที่ปอทนะครับ ว่าพี่โน้ตมีการหมิ่นประมาทใส่ร้ายลุงตู่นะฮะแล้วก็โยงไปยังสถาบัน ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าความรำคาญและความอดทนแล้วก็ความหงุดหงิดของคนหลายคน เกี่ยวกับการร้องของพี่ศรีเนี่ยนะครับ ก็ทำให้คนเพียงคนเดียว อดทนไม่ไหวนะครับก็จึงลุย ใส่พี่ศรีไประดับหนึ่งครับ ส่วนเรื่องลุงแอดนั้นก็ไม่มีอะไรซับซ้อนประกอบกับ ผู้คนก็ไม่ค่อยรู้ความเป็นมาเป็นไปเท่าไหร่นักนะฮะ เรื่องของเรื่องก็คือลุงแอดไปแสดงในงานวันเกิดของกำนันท่านหนึ่งที่สุพรรณบุรีนะครับ หลังจากร้องเพลงได้สองสามเพลงก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นมา ของขึ้นครับ ก็เล่นหนักจัดหนักครับแต่ว่าคนเรา เวอร์ชั่นกับพี่โน้ตเพราะว่า ลุงแอดนี่แกซัดผู้ว่าเป็นชุดๆทั้งเรียกว่า ภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าด่าเลยล่ะครับแล้วก็แถม ยัง น่าจะลามปามไปถึงวงการมหาดไทยเช่นว่าเป็นผู้ว่ามาได้อย่างไรอะไรพวกนี้นะฮะ เรื่องนี้ก็ฮือฮาเพราะว่าเป็นเรื่องที่กระทบกระเทือนต่อ ข้าราชการกระทรวงมหาดไทยพอสมควรครับคือเรื่องนี้ ลุงแอดแกก็เล่นเล่นหนักครับ แล้วก็ดูเหมือนจะได้ค่าผู้ว่าแถมยังน่าจะได้ค่ามหาดไทยช่วยด้วยครับ ก็บังเอิญเพียงว่าท่านผู้ว่า หลังจากที่กล่าวเปิดงานแล้วท่านก็กลับไปก่อนก็เลยยังไม่รู้ว่าถ้าท่านผู้ว่ายังอยู่ ลุงแอดจะกล้าพูดหรือไม่ หรือว่าถ้าพูดแล้วท่านผู้ว่าจะทำอย่างไรก็ไม่รู้ครับแต่เรื่องนี้ครับยุคนี้ผู้สื่อข่าวมี ทุกสถานที่ทุกเวลาครับ ชาวบ้านที่ไปร่วมงานกำนันก็คว้าโทรศัพท์ กดชึกชึกชึกเลยครับ แล้วก็เป็นคลิปออกเผยแพร่ในระยะเวลาเพียง ไม่นานครับก็คือฮาแล้วครับเพราะว่านักร้องระดับนี้แล้วก็ใช้ภาษาบนเวทีขนาดนี้กับ ข้าราชการระดับสูงของจังหวัดก็ไม่ค่อยจะมีหรอกครับ ตอนแรกท่านผู้ว่าแกก็ไม่ทราบเป็นอย่างไรครับออกมา ชี้แจงแบบ สุภาพเรียบร้อยแถมยังบอกว่าเป็น เอฟ ซี ของคาราบาวมานานเลยแล้วด้วย ร้องเพลงคาราบาวได้เต็มเพลงตลอดหลายงานแล้วนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ผมคิดว่าก็คงจะมีอะไรบางอย่างนะครับ ที่ทางผู้หลักผู้ใหญ่คงจะไม่โอเค รุ่งเช้าท่านรองผู้ว่าก็เลยแสดงเองครับ ออกมา ชี้แจงบรรยากฉาก เรียกว่าเล่นลูกบูแทนท่านผู้ว่านะฮะสุดท้ายท่านผู้ว่าก็ส่งตัวแทนไปแจ้งความต่อ เจ้าหน้าที่ตำรวจครับ ส่วนจะเป็นข้อหาอะไรก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็คงจะตั้งข้อหากันเองครับ คำถามยังมีอยู่ว่า ทั้งพี่โน้ตและลุงแอดนั้นจะมีความผิด อาญาฐานใดหรือไม่ ก็อธิบายดังนี้ครับ ทั้งสองกรณีนี่นะครับถ้าจะมีความผิดก็น่าจะ มีเรื่องดูหมิ่นเจ้าพนักงานซึ่งหน้าหรือดูหมิ่นซึ่งหน้า แล้วก็หมิ่นประมาทหรือหมิ่นประมาท โดยการโฆษณา การดูหมิ่นก็คือการดูถูกเหยียดหยามผู้อื่นนะฮะ ต่อหน้านะครับดูถูกเหยียดหยามนั้นก็อย่างไรบ้างก็คงจะต้องไปดูฎีกาเปรียบเทียบครับเพราะว่า ได้มีฎีกามาแล้วหลายสิบฎีกาว่าคำนี้คำนี้คือดูหมิ่น ทั้งพี่โน้ตและ ลุงแอดจะดูหมิ่นหรือไม่ก็คงจะไม่เข้าแล้วครับเพราะว่า ทั้งสองคนนี้ ไม่ได้ดูหมิ่นต่อหน้า ลุงตู่และก็ต่อหน้าผู้ว่านะครับเพราะฉะนั้น การดูหมิ่นซึ่งหน้าก็คงจะข้ามไปครับส่วนหมิ่นประมาทก็คือการใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สามก็คือพูดให้อีกคนหนึ่งฟังคือนินทาคนหนึ่งให้อีกคนหนึ่งฟัง เพื่อให้เขาเสียหายครับแล้วก็ถูกดูหมิ่นเกลียดชัง ซึ่งเรื่องนี้ก็ผู้พูดต้องมีเจตนาให้เขาเกลียดชังด้วยครับ ข้อความทั้งพี่โน้ตและลุงแอดเนี่ยนะฮะ จะหมิ่นประมาทหรือไม่ ก็หากไม่เคย มีฎีกาไว้ก็คงจะต้อง สู้กันถึงฎีกาแล้วครับ เพราะข้อความหมิ่นประมาทนั้นมีการตีความกันหลากหลายครับจึงจะยุติกันได้ อย่างไรก็ตามนะครับเรื่องหมิ่นประมาทก็มีข้อยกเว้นว่าถ้าเข้าข้อยกเว้นนี้ก็ ไม่ถือว่าเป็นการหมิ่นประมาทเช่น เช่นหากเป็นการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตผู้ติชมอันเป็นวิสัยของประชาชนทั่วไปที่สามารถทำได้เช่น เรื่องกิจการบ้านเมืองเรื่องกิจการสาธารณะหรือพฤติการของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองอย่างนี้ก็ไม่เป็นหมิ่นประมาทนะครับ ก็อีกแล้วครับคำพูดใดจะเข้าข่ายยกเว้นก็ เคยมีฎีกาว่าไว้นะครับหากไม่มีฎีกาไม่ชัดเจนนะฮะ ก็ต้องเป็น ดุลพินิจของศาลครับกรณีนี้ผมว่าพี่พี่โน้ตน่าจะได้รับการยกเว้นว่าไม่เข้าข่ายหมิ่นประมาท ส่วนลุงแอดนั้นก็ดูน่าจะไม่เข้าข้อยกเว้นแล้วครับ แต่อย่างไรก็ตามทั้งสองข้อหาเป็นความผิดลหุโทษคือความผิดจิ๊บจิ๊บนะฮะขี้หมูราขี้หมาแห้ง ก็ สู้ต่อไปก็เป็นที่รำคาญแล้วก็รกสารพอสมควรเลยครับ คดีหมิ่นประมาทคดีดูหมิ่นไม่ใช่อาชญากรรมครับ คุยแล้วไม่ติดใจเอาความ ก็จบกันไปอาจจะขอโทษอาจจะชดใช้ค่าเสียหายนะครับแล้วก็อาจจะโฆษณา ขอโทษทางหนังสือพิมพ์นะครับก็แล้วแต่จะตกลงกัน ไอ้ที่ว่าเรื่องนี้จะ ดำเนินการถึงที่สุดไม่มีการยอมความนะครับก็ว่ากันไปครับ เพราะถึงเวลาขึ้นศาลจริงๆแล้วนะฮะศาลก็คงจะ ไม่จัดให้ตามที่พูดหรอกครับศาลท่านก็จะพยายาม ตัดสินอย่างไรให้ ก่อให้เกิดความสงบสุขของบ้านเมืองโดยที่ ไม่มีใครฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเสียหายกันมากมายนะครับ ศาลท่านก็จะดูเจตนานะครับแล้วก็ดูองค์ประกอบหลายอย่างนะ โทษก็จิ๊บจ้อยนะครับหมิ่นประมาทก็โทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท ก็คือจะไม่จำคุกเลยก็ได้จะไม่ปรับเลยก็ได้เพราะกฎหมายไม่ได้กำหนดโทษขั้นต่ำไว้ส่วนดูหมิ่นก็จิ๊บจ้อยเลยครับ โทษคือจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท เรื่องแบบนี้ครับก็ไม่มีปัญหาหรอกครับถ้าหากว่าสองฝ่ายไม่เริ่มมีอะไรต่อกันแล้วก็มีการปล่อยวางต้องขึ้นลงขึ้นศาล เสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายสุดท้ายก็มีแต่เจ้ากับเจ๊งครับไม่มีเจ๊ะ เรื่องนี้คำพูดของลุงแอดดูจะรุนแรงกว่าคำพูดของพี่โน้ตครับ แต่เรื่องของแอดก็ซาไป เพราะว่า เข้ากระบวนการยุติธรรมแล้ว ลุงตู่ก็ไม่ได้ว่าอะไรสักคำลุงป้อมก็ยังบอกว่าเป็นเรื่องบันเทิงนะครับ ซึ่งก็เป็นความเข้าใจที่ดีของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ แต่ว่าปัญหาหลัก ไปเกิดที่กองเชียร์คือพี่ศรีครับที่ว่ารักลุงตู่โดยไม่ เข้าท่าเข้าทางนะฮะ หรือว่าจะรักตัวเองก็ไม่รู้หรือว่าต้องการจะอยู่ในกระแสหรือเปล่าก็ไม่รู้ ฝ่ายรักพี่โน้ตก็เชียร์เล็กๆมีแต่คนหมั่นไส้พี่ศรีเท่านั้นแหละครับที่เขาทนไม่ได้แต่ดูเหมือนเรื่องนี้ก็จะเป็นจุดตัดเพราะพี่ศรีแกทำเรื่องให้ชาวบ้าน เขาหมั่นไส้มานานแสนนานครับครับ ทั้งสองเรื่องนี้ค่อนข้างแปลกคือ คนที่เกี่ยวข้องไม่ค่อยมีปัญหาครับแต่ปัญหาอยู่ที่กองเชียร์เป็นหลักครับ ต้นเหตุอยู่ที่อะไรก็คงพอจะรู้กันอยู่นะครับสาระจริงๆน่าจะสืบเนื่องมาจากกองเชียร์ฝ่ายรัฐบาล กับฝ่ายตรงข้ามเสียมากกว่านะ ถ้าเป็นเรื่องธรรมดายอมได้ก็ยอมเถอะครับทนได้ก็ทนเถอะครับเป็นความขึ้นโรงขึ้นศาลเมื่อไหร่ สมัยก่อนเขาบอกว่ากินขี้หมายังดีกว่าครับ คือเรื่องการเมืองเรื่องศาสนาคุยยากครับ แม้กระทั่งแมนยูกับลิเวอร์พูลเจอกันเมื่อไหร่ก็ตัวใครตัวมันครับ